สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับกิตติมาสาวบ้านดอนนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 7 มีนา 64 นะคะ มื้อนี้อากาศก็ฮ้อนฮ้อนค่ะ ตอนกลางเว็นน่ะจะฮ้อนค่ะ แต่ตอนกลางคืนเนี่ยออกจะเย็นเลยค่ะ สุขภาพก็รักษาให้ดีนะคะ แต่ละคนนะคะ ทีนี้ก็มาขอบคุณในน้ำใจดีที่ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมในช่องกิตติมาสาวบ้านดอน บางคนเพิ่นว่าติดตามมาตลอดครับ เพิ่นว่าติดตามมาตลอด แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับกิตติมาสาวบ้านดอนนะคะ ทุกคน โชคดีทุกท่านค่ะ ขอบอกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ถ้าบ่มีท่านก็คือสิบ่มีกิตติมาสาวบ้านดอนในมื้อนี้ ทีนี้ก็บ่มีหยังตอบแทน ก็ขอให้ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้คุ้มครองป้องกัน แล้วก็โปรดประทานพรให้แฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่องกิตติมาสาวบ้านดอนด้วยดีมาตลอดนะคะท่านผู้ชม โชคดีจงเป็นของท่านนะคะ ขอให้ตลอดตลอดไปค่ะ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ ค่ะ สิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ โชคดีตลอดไปค่ะ ทุกคนค่ะ เฮ็ดหยังก็ให้เจริญก้าวหน้านะคะ โชคดี สุขภาพแข็งแรง ที่จริงนะ ปรารถนาให้ท่านผู้ชมนะ มีสุขภาพที่แข็งแรงทุกคนนะคะ ทำการทำงานก็ให้เจริญก้าวหน้า อย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ อยู่ดีสบายทุกคนนะคะ อยู่ดีตลอดปีและตลอดไป อายุมั่นขวัญยืน โชคดีจงเป็นของท่านนะคะ ผู้เว้าก็เว้าไปเว้ามาก็เสียงแหบละ ถ้าเจออากาศเย็นๆ เสียงจะแหบ ทีนี้ถ้าแบบอาการที่แบบว่า ถ้าผู้ใดแสบคอหรือเจ็บคอนี่จะกินของหวานนะคะ เสียงจะหาย เสียงจะบ่มี อันถ้ากินน้ำเย็นนี่ก็ เพิ่นว่าถ้ากินน้ำเย็นเนี่ย ถ้าผู้ใดเป็นไขมันหลายนี่ก็ มันจะทำให้เส้นเลือดอุดตัน เพราะละต้องกินน้ำเปล่าธรรมดา บ่ต้องกินน้ำเย็น ถ้าผู้ใดกินน้ำเย็นแล้วมีอาการปวดหัวนี่ ให้หยุดกินแล้วค่ะ เพราะว่าจะมีไขมันในเส้นเลือดในสมองตีบพุ้นล่ะ ทีนี้ก็รักษาสุขภาพให้ดีทุกคนนะคะ โชคดีจงเป็นของท่านนะคะ ขอบคุณ FC ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ที่ติดตามด้วยดีมาตลอด ขอบคุณหลายๆ เด้อ สำบายดี ปองซู ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า